สวยครับ ขอวาย2 3เน้นๆสักทีนะ ได้เอครับ วายแถว3มาครับนี่ วาย2 3ครับรู้เรื่องครับ บอกแล้วขอเน้นสักทีครับนี่เป็นไงครับ เป็นไงครับทุกท่านครับ คูณไปต่อเนื่อง10ไม้ตรงนี้นะครับ เอาละครับมาดูครับว่าได้เท่าไหร่ครับ super mega win ครับ 22,370 นะครับโอ้โห คูณต่อเนื่อง10ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวสล็อตชาว pg slot กันด้วยนะครับวันนี้เฮียเมากลับมาแล้วนะครับมากับเกมนะครับ ไก่ชนนะครับศึกไก่ชนนะมาดูนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้นะครับมีทุนอยู่129นะครับเอาเลข9มาเอาเลขเอาชัยนะครับ มาเคาะอันที่มา12ก่อนแล้วกันครับลุ้นตัวไหลลุ้นตัวเปลี่ยนครับ เยี่ยม สวยโอ้โหแบบนี้ได้เกิดเลยครับช็อตนี้ครับ ช็อตแรกช็อตเดียวก็ได้เกิดแล้วครับแบบนี้ เอาเข้ามาครับกับตรงนี้ได้มาเท่าไหร่มาดูนะครับ 1,000 นะครับ84ก่อนนะครับ เก็บใส่กระเป๋ามาก่อนนะครับเล็กๆน้อยๆก็เอามาก่อนนะ เอาไปดูไม้40ต่อบ้างครับเพื่อไม่ไปเสียเวลานะครับ ใครไม่เคยเล่นนะครับเกมไก่ชนนะครับประจำค่าย PG นะครับเป็นเกมที่แตกหนักมากนะครับ ตัวคูณจะสะสมไปเรื่อยๆนะครับตามจำนวนไม้เราแตกนะครับ เหมือนกับตัวอย่างชุดนี้นะครับก็แตกไปหมด4ไม้นะครับได้มาเท่าไหร่มาดูนะครับ 3,000 นะครับ120เลยครับยิ่งโอกาสไหลเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีเท่านั้นนะครับเกมนี้นะครับ ทับไปไม้นะครับ120บ้างครับสวยครับไหลมา โอ้โหยังไม่ไหลครับ สวยไหลไป มาครับ มา900ครับ อุ้ยมา960ครับ มา300ครับผม ได้มาตรงนี้ครับมาดูครับว่าได้เท่าไหร่ครับ 3,200 นะครับ22เลยนะครับ มาดีจัดๆครับ เอาไปดูมา200บ้างครับ สวยครับ นี่ มาครับ มา 1,200 ครับ โอ้โหดีมากๆครับมาดูครับได้เท่าไหร่ครับ 5,000 นะครับ70เลยนะครับเข้ามานะครับ ต่อหน่อยแล้วกันนะครับไม้200นะ สวยครับขอวาย2 3เน้นๆสักทีนะ ได้เอครับ วายแถว3มาครับนี่ วาย2 3ครับรู้เรื่องครับ บอกแล้วขอเน้นสักทีครับนี่เป็นไงครับ เป็นไงครับทุกท่านครับ คูณไปต่อเนื่อง10ไม้ตรงนี้นะครับ เอาละครับมาดูครับว่าได้เท่าไหร่ครับ super mega win ครับ 22,370 นะครับ โอ้โห คูณทั้ง10ไม้ super mega win แตกมาเลยนะครับ ได้เยอะมามากๆนะครับใครอยากได้แบบนี้นะครับจัดไปเลยนะครับเกมไก่ชนนะครับของค่าย PG นะครับวันนี้นะครับเฮียเมานะครับก็บวกมานะครับ 33,613 เลยนะครับโอ้โหอันนี้เยอะจริงๆนะครับ เอาละครับก็ได้เวลาแล้วนะครับเฮียเมานะครับและช่องเฮียปุ๊สาธุ99นะครับก็ต้องขอลาท่านไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ